มาแล้วครับสำหรับชุดบิ๊กบิ๊กชุดนี้ไม่ได้รีวิวนานแล้วครับผมชุดนี้ 29,900 บาท ครบครับเบส 18 นิ้วแบบแน่นกลาง 12 นิ้ว พร้อมด้วย power พร้อมด้วย mix ครับผมมาชมกันว่าชุดนี้มีอะไรบ้างครับผมชุดนี้ครับความพิเศษของเขาครับนี่ได้ power ไปด้วย 1 แท่นครับ power เป็นรุ่น D 600 ครับผมเป็น power class D แต่ระบบจ่ายไฟเป็นระบบหม้อแปลงสำหรับตัวนี้ครับได้เสียงที่หนักแน่นและทรงพลังมากพอสมควรสำหรับตัวนี้ครับพร้อมด้วย power ตัวนี้ครับเรายัดคอร์สใส่ให้ power ทุกอย่างครับมีแค่ power ก็สามารถแยกเบสแยกกลางแหลมได้เลยสำหรับตัวนี้ครับผมการต่อใช้งานก็ถือว่าง่ายมากใครก็ต่อใช้เป็นครับแค่จาก mix ไปหา power ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับผมสำหรับตัวนี้ครับผมมาพร้อมคู่กับ mix 1ตัวครับ mix ตัวนี้ก็มีครบไม่ว่าเป็น EQ ครับสามารถ boost เบสกลางแหลมได้ตามที่ชอบเราเลยครับผมครับความพิเศษอะไรอีกครับเนี่ยครับช่อง mix สามารถปรับเบสปรับกลาง ปรับแหลมได้เลยครับหายากไหมครับ mix ที่ปรับได้3 EQ แบบนี้ครับผมครับพร้อมด้วยฟังก์ชันบลูทูธฟังก์ชันเอฟเฟกที่มาใน mix พร้อมครบทุกอย่างสำหรับตัวนี้ครับผมและ mix ตัวนี้มีครบทุกอย่างว่าเป็นการตัดลบสัญญาณครับ low cut ถือว่ามาครบในตัวเดียวเลย mix ตัวนี้ครับผมตู้เบสสามารถเรียกได้ไม่ว่าจะเป็นใครที่ชอบเทอร์โบความแน่นของเสียงก็สามารถเรียกเทอร์โบได้ใครที่ชอบแบบนุ่มลึกๆแบบหวานๆก็เรียก W ได้ครับตู้เบสเรียกได้2รุ่นเลยนะครับผมครับเทอร์โบเราก็เป็นงานไม้อัด 20 มิลทั้งหมดตะแกรงข้างในเป็นดอกลำโพงโครงปั้มครับผมครับเสียงกลางครับก็เป็นตัวขายดีนะครับ AB-12 ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากครับการันตียอดขายเลยครับเยอะมากตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ใช้งานง่ายนะข้างหูจับข้างล่างตู้ครับเป็นเบ้าเสียบครับเราสามารถเสียบเข้าขาตั้งได้เลยสำหรับตัวนี้ได้ไปด้วย2ใบครับในตู้ 12 นิ้ว 1 ดอกแหลมใหญ่ 1 ดอกมี network ในตู้อีกต่างหากชุดนี้อุปกรณ์พร้อมสายพร้อมเปิดครับผมในราคา 29,900 บาทเท่านั้นครับผมครับไปฟังเสียงครับผม
ให้มันได้อย่างนี้สิคะโอ้ สายร้อน ฉันไปแล้วมันลังตะลันแต่มันบอกคืนนี้อยากได้แผลนั่นละทั้งทำยังไง เมื่อเช้าก็มากูสีก็มากูไม่ไหวเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงอีเมมาเต้นยัวแล้ว เมรันอีเมรอนเมรอนเลย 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 เมรันอีเมรอนเมรอนเลย
เป็นไงครับฟังเสียงครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ได้ความแน่นของเบสแน่นอนครับอยากจบสำหรับมือใหม่ครับผมได้นำเลยครับ18 นิ้วจบเลยไม่ต้องมาปวดหัวไม่ต้องมาเปลี่ยนตู้15 นิ้วไม่ต้องมาเปลี่ยน12 นิ้วอะไร18 นิ้วไปจบเลยซื้อแพงครั้งเดียวจบเลยครับผมครับแล้วชุดนี้เรายังแถมไมค์ไปด้วยอีก1ตัวครับผม power 1 แท่น mix เบส18 นิ้ว 2 กลาง2นิ้ว 2 ถือว่าคุ้มมากกับราคา 29,900 บาทครับผมคุณครับผม
บ่ฮ้อนบ่
ก็ฮอดแล้วไอ้สัตว์เอ้ย